ฉันเคยสาบานกับตัวเองว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดิฉันจะจะไม่ยุ่งกับปืนเด็ดขาดน่ะ
อืมจะไม่ยุ่งกับปืน
ใช่ค่ะดิฉัน
โลกนี้ที่ทุกคนพกปืนแม้แต่หมอเมื่อกี้ก็ยังพกปืนนั่นนะครับ
อืมมันค่อนข้างที่จะขัดกับ อุดมคติที่ดิฉันมีกับโลกรอบตัวดิฉันนะคะแต่อย่างที่บอกคือ นอกจากสัตว์ที่อันตรายแล้วก็คนนะคะ
ถูกของคุณนั่นแหละ
หรือสิ่งที่เธอมาน่ะ ต่าง ๆ เธอเป็นยังไง
เหมือนมันเป็นคำพูดที่ดิฉันเคยได้ยินตอนที่ยังเด็กมากนะเหมือนว่า
ใช่
เวลามีอะไรที่ทำให้หงุดหงิดใจหรือว่าทำให้เราหงุดหงิด ขั้นสุดนะแล้ว
อา
เหมือนเอ่อ เหมือนคนที่ดิฉันจำได้ว่าน่าจะเป็นคนที่เลี้ยงดิฉันมาเขาตะโกนคำนี้ออกมานะคะ ซึ่งซึ่งมันก็ทำให้ดีขึ้นน่ะ
เขาอุทานขึ้นมาเหรอ?
ไม่เชิงว่าอุทานหรอก
เอาล่ะ จะให้ฉันช่วยอะไรล่ะ มีอะไรฉันช่วยหรือเปล่า
อ่าคุณพลาน คุณพลานรับซื้ออ่ากระเทียมไหมครับ
กระเทียมมีเท่าไหร่นะ
กระเทียมผมมีสามสิบดอกครับอยู่ในตัว
สามสิบหัวฉัน
ผมพกมาใช่ใช่ครับ
ซื้อเป็นเรทราคา ศูนย์จุดห้า นะ
ครับครับได้เลยครับเพราะตอนนี้ผมไม่มีเงินติดสักดอลลาร์เดียวก็ไม่มีครับ
อ่าได้งั้น รอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะรอฉันที่หน้าธนาคารก็ได้ที่มันเหม็นคาวเลือดอ่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวฉันตามไป
ตอนกลางวันก็ร้อนร้อนนะ
ใช่ค่ะยิ่งตอนทำงานนี่บางทีก็ลืมไปเลยว่ามันหนาวมากน่ะ
ใช่ครับ ว่าแต่คุณคอเริ่มแห้งหรือเปล่า ผมขออนุญาตกระดกซะหน่อยนะ
อ่าเชิญตามสบายเลยค่ะ
เออ ขอรับสักสิบสามหัวนะคะ
สิบสามหัวนะคะ
ใช่ค่ะ ขายหัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ส่วนใหญ่ส่งให้คุณนามองหัวละเอ่อห้าสิบเซนนะคะ นี่ค่ะ
ก็จะเป็น หก เหรียญครึ่งนะคะฉันให้เจ็ดเหรียญแล้วกัน
เอ่อ อู้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณสเตซี่ แล้วว่าแต่พวกพี่สาวคุณไปไหนกันล่ะคะคืนนี้หรือว่าก็พักกันแถวเนี้ยแหละ
เมื่อกี้เห็นพี่ใหญ่อยู่ตรงโต๊ะละโต๊ะแร่เนื้อนะคะ เดี๋ยวสักพักคงเดินมาซาลูนแล้วล่ะค่ะ
อ๋อก็ถ้าวันนี้ไม่ได้ไปไหนกันถ้าพักผ่อนกันที่ซาลอนดิฉันขอร่วมวงด้วยได้ไหมคะ
มีเยอะมาก
เชิญเลยค่ะยินดีค่ะ
ถ้าไม่รังเกียจ ขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอ่า
สวัสดีค่ะคุณหมอ
มีอะไรหรือ
เพิ่ง
สวัสดีค่ะ
เปล่านะ
อ๋ออันนี้คุณนายอำเภอใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าผมมาทักทายครับผมชื่อว่า William ครับ William แบล็ก
William แบ็ก
ครับพอดีเพิ่งมาถึงเมืองนี้นะฮะก็เลย
อือฮึ
แวะมาทักทายนายอำเภอประจำ
อ๋อ
วาเลนไทน์ซะหน่อย
อืม
ครับ
มาร์ตินฮาวเวิร์ดนะ
ครับผมสวัสดีครับ
ส่วนนี่หมอ Swan
ครับหมอคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค
มากันสองคนใช่ไหม
ผมเพิ่งมาเจอเจออ่าคุณคุณเขาที่เก็บกระเทียมเหมือนกันเลยครับ
อืม
ใช่
อ๋อ
<laughs> ผมเพิ่งแบบว่ามาถึงเมื่อวันนี้เลย
อ๋อดิฉันผ่านไปผ่านมาแถวนี้บ่อยนะคะแต่แต่วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอพวกคุณสองคนที่นี่พร้อมกันอะ
ใช่ ใช่ใช่
อืม ช่วงนี้ที่นี่คนเยอะนะคะ ปกติที่รถจะคนเยอะกว่า
อ่าผมก็มาจากที่รถนั่นแหละครับพอดีว่าหมดสติแล้วแบบว่าเหมือนโดนปล้นหมดตัวเลยอยู่ที่สถานี
อ๋อ อะ
อ่ะ
รถไฟ
เดี๋ยวนะอ๋อ
อ๋อ
พอเข้าใจ
ครับ
เป็นหลายคนเลยนะ
สงสัยโจรมันชุมนะฮะช่วงเนี้ย
ใช่ใช่โจรบนรถไฟน่ะ
ว่าแต่คุณ William อยู่ที่นี่คนเดียวเหรอคะหรือว่ายังไง
อ่าใช่ครับ
โอ
มา
้
ผมเพิ่งมาแบบว่าที่จริงอ่ะผมจะนั่งรถไฟไปที่อื่นแต่ว่าดันโจรโดนโจรปล้นแล้วก็หมดสติอยู่ที่อ่าสถานีรถไฟที่โรดอะครับ
แย่เลยนะคะเนี่ย
ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยแหละครับเพราะว่าที่ที่ผมจากมาก็ไม่มีใครให้
ก่อนนะคะ
อยู่รู้จักนะฮะ
ก็ที่นี่ถ้าใช้ชีวิตคนเดียวหรือว่าอยู่ด้วยตัวคนเดียวมันก็ค่อนข้างที่จะบังคับให้คุณต้องรีบออกจากจุดที่คุณสบายใจเขาเรียกว่ายังไงดี comfort zone ไวกว่าเดิมนะคะ
ครับ ใช่เหรอครับ
ก็อย่างที่บอกคือถ้ามาคนเดียวมันก็ต้องระวังหลังตัวเองใช่ไหมอะกับช่างแตกต่างกับคนที่เขามีครอบครัวนะคะ
อ่าก็จริง อืมใช่
อย่างอย่างที่ฉันก็ตัวคนเดียวเหมือนกันน่ะฉันเคยสาบานกับตัวเองว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดิฉันจะจะไม่ยุ่งกับปืนเด็ดขาดน่ะ
อืมจะไม่ยุ่งกับปืน
ใช่ค่ะดิฉัน
โลกนี้ที่ทุกคนพกปืนแม้แต่หมอเมื่อกี้ก็ยังพกปืนนั่นนะครับ
อืม อืมมันค่อนข้างที่จะขัดกับอุดมคติที่ดิฉันมีกับโลกรอบตัวดิฉันนะคะแต่อย่างที่บอกคือนอกจากสัตว์ที่อันตรายแล้วก็คนนะคะ
ถูกของคุณนั่นแหละ ทำไมผมขอถามเลยได้ไหมครับทำไมถึงมีประวัติฝังใจกับปืนล่ะ
เออด้วยความที่ว่าเออดิฉันถูกโตมากับสังคมที่ว่าผู้หญิงเป็นต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะแล้วปืนเนี่ยเป็นสิ่งที่สมควรจะเป็นสิ่งที่ผู้ชายใช้นะคะคุณเข้าใจใช่ไหม
อ๋อ เข้าใจ
แต่การที่เราจะรอให้คนอื่นมาปกป้องเรา มันมันรอไม่ได้ตลอดชีวิตหรอกค่ะแล้วก็ชีวิตมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นด้วยด้วยการที่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่มาจากตระกูลสูงส่งขนาดนั้นน่ะ
ครับ
การที่จะหาคนมาแต่งงานด้วยหรือปกป้องเรามันโอกาสมันมันน้อยนะคะก็ก็เลยต้อง ตามนั้นนะคะ
อ่าฮะถ้าเกิดว่ามีคนเริ่มสอนคุณแคโรไลน์ใช้ปืนเพื่อล่าสัตว์เพื่อแบบว่าดำรงชีพอย่างเงี้ยครับหรือว่าคุณแค่อยากจะเป็นเกษตรกรไปตลอด
เออเรื่องปืน ก่อนที่ดิฉันจะตัดสินใจซื้อมันมาแล้วก็ พกมันไว้ก่อนหน้านั้นดิฉันก็ไปไหนมาไหนโดยไม่พกปืนค่ะแต่ว่ามันมีวันหนึ่งคือมันมีฝูงหมาป่าไล่น่ะ แล้วก็มันเกือบจะทำให้ฉันกับม้าดิฉันไม่ได้รอดกลับมาแล้วน่ะ
โอ้ โอ้จริง
ก็เลยไปสอนให้คุณดามอง ไม่ใช่สิไปขอให้คุณดามองเขาช่วยนะคะคุณดามองเขาก็
อ๋อคุณพราน
เอ่อมีพระคุณกับดิฉันนะคะก็รู้จักกับเขาผ่านๆเหมือนกัน
ครับ มาถึงเมืองนี้ได้นานนานแล้วหรือยังครับเนี่ย
เอ่อถ้าจะให้นับเป็นตัวเลขกลมๆก็อยู่มาได้ประมาณเกือบ อ่าอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วค่ะดิฉันย้ายมาจากเซนต์เดนิสน่ะพอดีทำงานรับจ้างอยู่ที่นั่น
โอ้ อ๋อ
แต่ด้วยเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องการถูก ข่มกดขี่ข่มเหงจากนายจ้างดิฉันว่าดิฉันลองมาใช้ชีวิตในป่าในเขาดีกว่าค่ะ
อ่าก็เลย อ๋อถึงว่าคุณอยากจะออกจากเมืองใหญ่ ที่เป็น comfort zone ของคุณใช่ไหม
อืมก็ไม่เชิงว่ามันเป็น
ก็มาใช้ชีวิตแบบนี้เหรอ
comfort zone นะคะ อย่างที่บอกคือถ้าเราเป็นลูกจ้างเขาเราก็โดนกดขี่ตลอดชีวิตเหมือนกันนะ
ฮะ อ่าถูกถูกถูกต้องครับ
สู้มาอดตายเอาข้างนอกดีกว่า
โอ้
<laughs> อย่างน้อยก็เป็น choice ของเรานะ
โห อ่ะอย่างน้อยเราก็ได้เลือกเองใช่ไหมล่ะ
ก็จริงค่ะ อืมแต่ที่อยากทำตอนนี้ก็ อยากอยากอ่านหนังสือออกกับเขียนหนังสือได้นะคะ
อ่านหนังสือออกเขียนหนังสือได้
คือตอนเด็กๆไม่ได้เรียนนะคะ
อ๋อ ใช่สิก็ อย่างงั้นมาเริ่มจากการสะกด ป้ายก่อนเลยไหม
สะกดป้ายเหรอคะ โอ้
ใช่ครับใช่ อ่าอย่างอย่างตัวอักษรเนี่ย อลาฟาเบตอะไรอย่างเงี้ยคุณก็พอเข้าใจมันใช่ไหม เนี่ยอย่างตัว T
เออ เหมือนอ่าน
คุณเห็นไอ้สีเขียวนี่ไหมครับป้ายสีเขียวเนี่ย
สีเขียวค่ะถ้าคุณบอกว่ามันอ่านว่าอะไรอ่ะดิฉันจำได้ค่ะแต่ถ้าให้สะกดเองเลยอืมไม่น่าได้
ข้างบน อ่ะมันอ่านว่า tobacco and soap ถูกต้องครับ
ขออีกรอบได้ไหมคะ
อีกรอบนะครับ tobacco and soap
Tobacco and Soap
อ่า นะครับ อ่าแล้วทำไมมันถึงว่าเป็นโทเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไรอะคะ
มีตัว T ก่อนครับตัว T คุณรู้จักตัว T ตัว O ตัว B อะไรอย่างนี้ถูกต้องไหม
น่าจะไม่สะดวกแหละ
อ่ะ
อ้าว
โอ้สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณแคโรไลน์
อ้าวพวกคุณฟลินต์
สวัสดีค่ะ
ดีว่าเราจะไปขี่ม้าเล่นนะคะก็เลยว่าจะชวนคุณแต่ว่าเหมือนคุณน่าจะติดธุระอยู่
โอ้ อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับอ่า
อ๋อ
ให้คุณเกรไลไปไปกับเพื่อนๆได้เลยครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่า เขาอยากจะเรียนรู้ภาษาผมก็เลยจะสอนอ่านป้ายเฉยๆใช่ครับใช่ใช่
อ๋อจริงๆสอนเธอ เอ่อจริงๆถ้าจะสอนว่าถ้าจะซื้อของได้ที่ General Store จะดีกว่านะคะ
อ๋อ
เอ่อ
General Store
ใช่ค่ะคุณแคโรไลน์คะลองดูป้ายข้างบนนะคะ
ครับ
ยินดีกับคุณด้วยค่ะที่ได้พบเจอกับมิตรมิตรภาพดี
ดิฉันก็ไม่รู้จะขอบคุณเขายังไงนะคะเพราะว่าของแบบนี้คือถ้าไม่ได้เรียนตั้งแต่เด็กมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะนะคะดิฉันทั้งกังวลแล้วก็ดีใจในขณะเดียวกันนะคะ เหมือนใช้คำว่าทั้งเกรงใจแล้วก็ทั้งดีใจในขณะเดียวกันอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณวันดี
ๆแต่สุดท้ายแล้ว มันเป็นไปในทางที่ดีใช่ไหมคะ
ก็ขอให้มันเป็นไปในทางที่ดีตลอดไปค่ะ มันเหมือน มันเหมือนสัตว์ประหลาดเลยนะคะ
อืม เหมือนได้ เออใช่ค่ะเหมือนสัตว์ประหลาดเลยนะ
อุ้ยมันเป็นสีเหลืองกับสีชมพูด้วยค่ะคุณฟลอเรนซ์
เอ๊ะแต่ว่าอย่าเอานิ้วไปแหย่มันนะคะ น่าจะงับขาดเลยนะคะ
อ๋อ เหมือนมันขึ้นมาผสมพันธุ์หรือเปล่าคะ
น่าจะใช่ค่ะตัวนู้นก็น่าจะเป็นคู่ของมันพอดี เออฉันดูไม่ออกเลยค่ะว่าอันไหนคือตัวผู้อันไหนคือตัวเมียนะคะเสียดายจัง
ว่าแต่ข้างหน้ามีตรงหมอกนั้นมีเต่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมีเต่า
ผมขอตัว
เอะ
ลองเดินไปดูก่อนเผื่อมีมากกว่าสองตัวนะ
ใช่ค่ะหมอก
เอ่อคุณคิดจะทำอะไรเหรอคะคุณ
แต่
William
อ่า คนบางทีคนเราก็หิวด้วยนะ
เอ่อ
เหมือนเขาน่าจะ น่าจะทันนะคะคุณแคโรไลน์
เอ่อดิฉันดิฉัน
มีเนื้อไหม
คง
อ๋อมีค่ะ
ซื้อ
มีอยู่ชิ้นหนึ่งน่ะ
เห็นผู้คนในเมืองก็เริ่มพูดถึงพวกคุณกันเยอะแล้วเนี่ย ถือว่าสิ่งที่พวกคุณทำอ้ยู่ก็กำลังประสบความสำเร็จเลยนะคะ
โอ
ค่ะ
พูดถึงในทางที่ดีหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็หมายถึงพูดถึงนะคะแต่ยังไม่มีกระแสด้านลบหรือด้านบวกนะ แค่บอกอ๋อคนพวกนั้นอ๋อรู้จักอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
อืม
จริงๆพวกเรากะอยู่แบบเงียบๆมากกว่านะคะ ไม่กะว่าจะเป็นที่สนใจของใครหรือว่า เป็นที่จับตามองของใคร
บางทีมันก็อาจจะมีจังหวะหนึ่งที่คุณเข้าไปพัวพันกับคนที่เขา พัวพันอยู่กับอะไรอยู่แล้วแล้วมันก็แตกแขนงต่อไปเรื่อยๆนะคะบางทีชีวิตที่คุณอยากอยู่เงียบๆมันมันอาจจะ เป็นไปไม่ได้แล้วละมั้งคะ
นั่นน่ะสิคะโอ้ หมอกจางแล้วเนี่ยสวยขึ้นเยอะเลย
โอ้เห็นวิว
โอ้
อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำด้วยค่ะ
สวยอยู่นะ
เลือกสถานที่ไม่ผิดเลยนะคะ
เน่ะเอคุณแบ็คเขาถืออะไรมาด้วยนะ
เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าเป็น
อือหื
เจ้าตัวเล็กนั่น
อ ว้าว
ว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละอ๋อใช่ชัดเจนน่ะ
ดิฉันมองไปทางอื่นแล้วกันนะคะ
เป็นภาพที่บาดตาบาดใจสินะคะ
ด้วยความที่เราอยู่กับอะไรแบบนี้แล้วเราไปเขาเรียกว่าไงดีอะเอาความคิดของเราที่บอกว่าการล่าสัตว์มันผิดใส่คนอื่นมันก็แย่นะคะ
เอ เออ
นั่นน่ะสิคะ
เขาถืออะไรมาคะ
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เผื่อเผื่อมาผัดเผ็ดอะ
เผ็ดนะคะ
ให้ตายเถอะ คุณแบล็ก
ลองไหมครับลองไหมอันเดียวอย่างน้อยก็มีอะไรกินแล้วนะ
เออ น่าจะไม่
ได้โปรดอยู่ห่างดิฉันสามเมตรค่ะ
อ่ะ
อย่าเดินเข้ามาค่ะ
นี่ครับอย่างน้อยผมจัดการไปแล้ว
โอ้น่า
นะ
คิดว่าน้องสาวฉันกลัวงูนะคะ
กลัวนะ
หรือสิ่งที่เธอมาน่ะต่างๆเธอเป็นยังไง
เหมือนมันเป็นคำพูดที่ดิฉันเคยได้ยินตอนที่ยังเด็กมากนะ
ใช่
เหมือนว่าเวลามีอะไรที่ทำให้หงุดหงิดใจหรือว่าทำให้เราหงุดหงิดขั้นสุดนะ แล้ว
อ่า
เหมือนเอ่อเหมือนคนที่ดิฉันจำได้ว่าน่าจะเป็นคนที่เลี้ยงดิฉันมาเขาตะโกนคำนี้ออกมานะ ซึ่งซึ่งมันก็ทำให้ดีขึ้นน่ะ
เขาอุทานขึ้นมาเหรอ
ไม่เชิงว่าอุทานหรอกค่ะ
อ๋อเขาเลยเข้าใจเธอมากขึ้นนะนะว่าเป็นคนยังไง
ก็ก็ไม่อยากให้เอาไปบอกใครค่ะ เพราะเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นภาษาจากที่อื่นแล้ว เขาจะคิดว่าดิฉัน เอ่อ เป็นอะไรที่ดิฉันไม่อยากให้พวกเขาคิดว่าดิฉันเป็นน่ะ
นะ เอาหน้าเอาหน้าแคโรไลน์ฉันก็สัญญาไปแล้วนี่
นายมีอะไรช่วยหรือเปล่า
สวัสดี ไม่มีอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
ระวังหมาป่าด้วยนะ
โอเคขอบใจ
ผู้ชายมีเอ่ออาวุธไหม
ฉันมีแค่ธนูน่ะ
อืม
ฉันก็แค่นายพรานทั่วไปนั่นแหละ
งั้นเห็นต้นไม้ตรงนั้นใช่ไหมกองที่มันเยอะๆเนี่ย หมาป่ามารีบวิ่งนะ
เห็น ได้
อืม
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่ นายชื่ออะไรเนี่ย
เออฉันออสการ์เป็นนายอำเภอที่สตรอเบอรี่แต่จะกลับไปประจำการเนี่ยแหละ
โอเคยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ
อืมแล้วต้องคู่ปลอดภัยเช่นกัน
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชาย ขอบคุณค่ะ
โอเค
อืมเล็กน้อย
โอ้ดูสิ ตัดไม้อย่างจดใจจ่อเลยล่ะ ดูท่อดูท่าน่าจะชอบนะเนี่ย
อืม ดิฉันชอบมันมากเลยค่ะมันทำให้ดิฉันรู้สึกมีความอดทน คุณคงรู้สึกแบบเดียวกันใช่ไหมคะ
อ๋อฉันรู้สึกแบบเดียวเลยล่ะกัดฟันเหมือนเธอเนี่ยแหละแบบ อยากจะกั้นยิ้มเข้าไว้นะ เพราะรู้สึกมีความสุขกับมันมากเลยล่ะ โอ้ นี่ ถ้ามีพระเจ้าอยู่ในสถิตอยู่ในดวงใจด้วยเหรอเนี่ย
ก็ในเมื่อที่ดิฉันไม่มีอะไรให้เชื่อบางที สิ่งสิ่งนี้ก็ช่วยให้ดิฉันยึดเหนี่ยวให้ใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆนะคะ ดิฉันเรียนรู้การตัดไม้และดิฉันมีความสุขกับมันมากเลยค่ะ
เอ้ยอย่าลืมไปบอก เรื่องนี้ให้ดามองรู้แล้วว่าเธอน่ะมีความสุข เขาอาจจะจ้างเธอให้มาตัดอีกก็ได้
อืมอยากรู้เหมือนกันว่าไม้พวกนี้เอาไปทำอะไรได้บ้าง นอกจากฟืนอ่ะ
เออฉันก็ไม่แน่ใจนะไม่รู้ดามองเอาไปทำอะไรเนี่ย
<chuckles> ก็เวลาคุณมาที่นี่คุณจะต้องเออเอาใครสักคน ก็จะได้พบคนนั้น
แต่ทุกครั้งที่รอเนี่ยระหว่างนั้นดิฉันก็เจอคุณนะคะแปลกประหลาดใจมากเลย
นั่นล่ะสินะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ครับโอ้สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ
คุณ Dawin
เออดิฉันเข้าใจค่ะก็แค่อยากจะมา ทำความเข้าใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะเพราะ สิ่งที่คุณยาซินบอกดิฉันเมื่อคืนก่อนก็คือมันทำให้ดิฉันค่อนข้างสับสนน่ะ
อืมไม่เป็นไรฉันเข้าใจดี
แต่ว่าถ้าคุณบอกมาอย่างนี้แล้วดิฉันก็วางใจขึ้นค่ะ ก็ถ้าคุณอยากได้ไม้ดิฉันจะหาไม้มาให้ค่ะคุณดามอง
ได้ ยังไงก็ แล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกันถูกไหม ฉันได้ไม้เธอได้เงิน แฟร์
ถ้าหลังจากนี้มีคนถามคุณว่า อืม อาศัยอยู่กับใครหรือว่า มีคนในครอบครัวไหม คุณ บอกได้เลยนะคะว่าเป็นพวกเรา
โอ้คุณวันดี้มันช่างเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ แต่แค่พวกคุณให้
เป็นเกียรติมากเลยค่ะ ถ้าคุณจะพูดพวกว่าพวกเราคือคนในครอบครัวคุณ